อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโร อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุคุรุปัชฌายาจริยา ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถากรรมอันใดที่เกิดขึ้นในอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นศึกสงครามระหว่างนาคและมนุษย์ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในตำนานผาแดงนางไอ่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนาคก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมนุษย์ก็ตาม ขอให้ต่างฝ่ายต่างอภัยให้กันและกันขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ถ้าหากพวกท่านทั้งหลายตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านทั้งหลายถึงสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ